สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกับแคนในรายการนอกรอบครับคุณผู้ชมครับการผลิตละครโทรทัศน์ออกสู่สายตาผู้ชมนั้น ต้องมีทีมงานหลายตำแหน่งครับที่ทำหน้าที่ร่วมกัน แต่ในละครเรื่องคู่กรรมครับต้องเพิ่มทีมงานมาอีกหนึ่งตำแหน่ง คือตำแหน่งผู้ช่วยผู้กำกับด้านภาษาและวัฒนธรรมญี่ปุ่น ช่วงหน้าครับเราจะพาไปนอกรอบกับตำแหน่งนี้กัน
ฉากแต่งงานยากมากครับนอนไม่หลับหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน คุณผู้ชมครับ ละครเรื่องคู่กรรมมีเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคนไทยและคนญี่ปุ่นครับ เบื้องหลังการทำงานจึงต้องมีบุคคลที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาและวัฒนธรรมญี่ปุ่น วันนี้ครับเราจะพาไปนอกรอบถึงหน้าที่การทำงานนะครับของผู้ช่วยผู้กำกับด้านภาษาและวัฒนธรรมญี่ปุ่นกันครับ คู่กรรมเป็นเรื่องราวของทหารญี่ปุ่นที่เข้ามาใช้ประเทศไทยเป็นที่ตั้งในการทำสงคราม และเพื่อให้เรื่องราวสมจริงถูกต้องตามประวัติศาสตร์ประเพณีวัฒนธรรมญี่ปุ่นมากที่สุด จึงต้องมีตำแหน่งเพิ่มขึ้นมา นั่นคือตำแหน่งผู้ช่วยผู้กำกับด้านภาษาและวัฒนธรรมญี่ปุ่น
ชื่อจริงโชโกะ นามสกุลทานิกาวะครับเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นครับคุณพ่อเป็นญี่ปุ่นคุณแม่เป็นคนไทยครั้งแรกพี่สารโทรมาหาคนช่วยญี่ปุ่นอยู่สนใจไหมผมก็อืมยังไงดีนะ <laughs> ทำนักแสดงด้วยแล้วช่วยด้วยก็เหนื่อยแน่ๆ แต่ไม่ชอบเรื่องญี่ปุ่นที่มั่วๆอะไรภาษาคันจิมาถ่ายแล้วผิด แก้ไม่ได้ก็ไม่อยากทำอย่างนั้นก็โอเค ลองดูช่วยครับ
พูดถึงเรื่องวัฒนธรรมประเพณีอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับญี่ปุ่น คือผมไม่รู้เลย ผมก็ใช้วิธีว่าเราก็ทำงานเหมือนเราทำงานตามปกติ แล้วเราก็คิดแบบเป็นคนไทยแบบนี้แบบนี้ แต่ถ้าเป็นญี่ปุ่นเป็นไงโชว์บอก
ญี่ปุ่นอย่างเดียวก็แตกต่างมากปกติญี่ปุ่นทุกคนใช้ว่าบกเรียกว่าผมผมสมัยนี้บอกว่าบก แต่สมัยนั้นยังไม่มีไม่ใช้ทหารไม่ใช้ใช้ว่าจิบุนตัวเองวาตาชิ ฉากแต่งงานยากมากครับนอนไม่หลับหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์หาคนยากด้วยก็เคยกับพ่อเคยกับเพื่อนอยู่ชื่อบ้านหนังสือบ้านก็มีพระก็ยากอุปกรณ์อะไรก็เอาของจริงมายากมากอีกอันนึงก็สมัยก่อนของไม่ค่อยมี
เขาก็จะแบบว่า
いやいや、あの、
เนี่ยถ้าผมมีแบบเนี้ยผมไม่กลับญี่ปุ่นหรอกผมจะอยู่ไปจนตายเลย
僕の言う通りやっていいんですよ。なんか、こう、アンスマリみたいな人がいれば。
แล้วก็ทำหน้าที่เป็นล่ามคืออย่างล่ามล่ามที่โค้ช acting ได้ เพราะว่าโชว์มีความสามารถทางด้านการแสดง แล้วก็เป็นผู้กำกับละครเวทีด้วย อย่างคนที่เล่นเป็นพันโทมาซาโอะเนี่ยภาษาไทยไม่กระดิกเลย ผมก็จะคุยกับมาซาโอะแบบเหมือนคุยกับคนไทยเป็นภาษาไทยเนี่ยแต่โชว์ก็คอยอยู่ข้างๆ เพื่อบอกไป blah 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 อะไรว่าไปแล้วพอเนื่องจากเขามี sense ทางการแสดงหมายถึงตัวโชว์อะแล้วเรารู้เรื่องการกำกับอยู่ประมาณนึงมันก็จะเข้าใจกันง่าย แล้วก็สื่อสารกันง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆก็เหนื่อยครับเหนื่อยยากตอนที่เล่นด้วยแล้วมีนักแสดงญี่ปุ่นที่ไม่เข้าใจภาษาไทยผมก็แปลแล้วเล่นแปลแล้วเล่น เหนื่อยเหนื่อยตอนนั้นเหนื่อยแต่สนุกมากก็ อยากให้ ดีๆจริงๆเรื่องคู่กรรมดังมากแต่ไม่คิดว่าตัวเองมาเล่นได้ ก็คิดว่า โอกาสดีที่ดีใจที่มาช่วยด้วยและมาเล่นได้ด้วย ครับ
ด้วยความเป็นชาตินิยมบวกกับความรักในศิลปะการแสดง และที่สำคัญคือต้องการสืบสานวัฒนธรรมญี่ปุ่นที่ถูกต้องออกไป การได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของนวนิยายที่ยิ่งใหญ่อย่างคู่กรรม ถึงแม้จะต้องทำหลายหน้าที่ทั้งนักแสดง ล่าม ผู้ช่วยผู้กำกับการแสดง และหานักแสดงชาวญี่ปุ่น แต่คุณโชก็มีความสุขที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของละครเรื่องยิ่งใหญ่เรื่องนี้ครับ ห้ามพลาดละครเรื่องคู่กรรมคืนนี้ครับ เวลา สองทุ่มสิบนาทีข่าวจบปุ๊บ ละครมาปั๊บทางททบห้าสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการนอกรอบแล้วครับ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ